สัญญาณไฟจราจรมีความหมายดังนี้ 1. ไฟเขียว สามารถเคลื่อนยานพาหนะผ่านทางแยกได้ แต่ต้องระมัดระวังการจราจรข้างหน้า 2. ไฟเหลือง เตรียมหยุดรถ เป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังจะเปลี่ยนเป็นไฟแดง ห้ามเร่งความเร็ว เพื่อผ่านทางแยก 3. ไฟแดง หยุดรถ ห้ามเคลื่อนยานพาหนะจนกว่าไฟจะเปลี่ยนเป็นไฟเขียว เช็ครถก่อนออกเดินทาง ด้วยหลักการ B Wagon B เบรก ตรวจเช็คระบบเบรก 1. ระดับน้ำมันเบรก น้ำมันคลัตช์ 2. ความเรียบร้อยของท่อน้ำมันเบรก 3. เช็คเบรกมือ 4. เช็คผ้าเบรก จานเบรก E Electricity ตรวจระบบไฟฟ้ารถยนต์ 1. ระดับน้ำกลั่นในแบตเตอรี่ เช็คขั้วแบตเตอรี่ สายรัด และแท่นรองแบตเตอรี่ 2. เช็คไฟสูง ต่ำ ไฟเลี้ยว ไฟเบรก 3. เช็คแตรรถ เช็คที่ปัดน้ำฝน W Water ตรวจเช็คระบบน้ำ 1. ระดับน้ำหล่อเย็นในหม้อน้ำ 2. ถังพักน้ำสำรอง 3. น้ำในถังฉีดล้างกระจก A Air เช็คระบบอากาศและลม 1. การทำงานของเครื่องปรับอากาศ 2. เช็คลมยาง ดอกยาง ความเรียบร้อยของล้อ 3. การตรวจสอบควันดำ G Gasoline เช็คน้ำมันเชื้อเพลิง ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง O Oil ตรวจเช็คระดับน้ำมันหล่อลื่น น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ น้ำมันเฟืองท้าย N Noise สังเกตเสียงเครื่องยนต์ เสียงการทำงานของรถ เสียงท่อไอเสีย และส่วนต่างๆ ว่ามีความดังผิดปกติหรือไม่ เพราะเสียงเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้ ข้อปฏิบัติการใช้ทางม้าลาย ทั้งคนขับ และคนข้ามทางม้าลาย คนข้าม 1. ข้ามถนนบริเวณทางม้าลายทุกครั้ง เคารพกฎหมาย ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ 2. ข้ามถนนเมื่อรถทุกคันจอดสนิท ระหว่างข้ามควรมองซ้าย ขวาให้แน่ใจ และระมัดระวังตัวเองตลอดเวลา 3. เดินข้ามถนนอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ควรวิ่ง ป้องกันการสะดุดหรือหกล้ม ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ 4. งดใช้โทรศัพท์ หรือทำกิจกรรมอย่างอื่นขณะข้ามถนน ช่วยเพิ่มสมาธิ และป้องกันอันตรายจากความประมาทเลินเล่อ คนขับ 1. หมั่นสังเกตป้ายเตือน หรือป้ายจราจรอยู่เสมอ เพื่อให้สามารถหยุดรถได้อย่างปลอดภัย เมื่อถึงทางร่วม ทางแยก และทางม้าลาย 2. ชะลอความเร็วเมื่อเข้าใกล้ทางม้าลาย ในระยะที่น้อยกว่า 30 เมตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อขับอยู่ในเลนขวา ที่อาจมีทัศนวิสัยไม่ดีเท่าเลนอื่นๆ 3. หยุดรถทันทีเมื่อเห็นคนรอข้ามทางม้าลาย เว้นระยะห่างอย่างน้อย 3 เมตร และไม่จอดทับทางม้าลาย 4. รอให้คนข้ามถนนเสร็จเรียบร้อย ถึงค่อยออกรถ ป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากการข้ามถนนตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิด จบไปแล้วกับการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎจราจร หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไว้รอติดตามตอนต่อไปนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ